เรียนท่านที่เคารพและมิตรสหายทุกท่านครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาค วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 19 เมษายน 2567 ครับ ท่านผู้ชมที่อยู่ในวงการทั้งราชการและก็เอกชน คงจะคุ้นเคยกับคำว่าตัวชี้วัด เรื่องนี้มีการสร้างขึ้นมาเมื่อประมาณ 20 กว่าปีที่ผ่านมา ก่อนหน้านั้นไม่มีหรอกครับการประเมินผลงานของส่วนราชการต่างๆ หรือองค์การต่างๆเนี่ย ก็ใช้วิธีการประเมินโดยใช้หัวหน้าผู้บริหารหรือผู้บัญชาระดับต่างๆนั้น ทำการวิเคราะห์ว่า ผลการปฏิบัติงานของแต่ละส่วนนั้นเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้หรือไม่ แล้วก็สอดคล้องกับเป้าหมายหลัก โดย ไม่มีการสร้างเครื่องมืออย่างชัดเจนต่อมาก็มีการนำวิธีการทางด้าน การบริหารธุรกิจ มาสร้างเป็นสิ่งที่เรียกว่า KPIs ก็คือ Key Performance Indicator เพื่อให้เกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้น แต่ที่จริงเมื่อพิจารณาลึกลงไปแล้วเนี่ย การสร้าง KPI เนี่ย มันก็คือการกำหนดเกณฑ์ในการประเมิน ผลการปฏิบัติ เพื่อให้ทราบถึงสถานการณ์ในปัจจุบัน และสามารถวางแผนในอนาคตได้ ทางทหารเนี่ยเราทำกันมาเป็นเวลาเนิ่นนานเต็มทีแล้วครับ เราเรียกว่าสิ่งบอกเหตุ ผมขอย้อนประวัติศาสตร์สักเล็กน้อย เพราะว่าคนรุ่นใหม่ก็แทบไม่มีใครรู้เรื่องสงครามเวียดนาม และสงครามในประเทศที่3ในสมัยสงครามเวียดนามนั้นน่ะ เริ่มต้นตั้งแต่ยุคประธานาธิบดีเคนเนดี ที่เข้าไปแทรกแซง การปฏิบัติการทางทหารในเวียดนามต่อจากฝรั่งเศสที่ได้พ่ายแพ้ในการรบที่เดียนเบียนฟู เหตุผลที่อเมริกาเข้าไปแทรกแซงในเวียดนามเพราะช่วงเวลานั้นก็มีความหวาดกลัวกันว่าลัทธิคอมมิวนิสต์จะกระจายไปทั่วโลกคอมมิวนิสต์มันเป็นศัตรูกับระบอบทุนนิยม สหรัฐอเมริกาเขาเป็นทุนนิยมตัวพ่อเขาจึงไม่ต้องการให้มีการขยายลัทธินี้กว้างขวางออกไป พอฝรั่งเศสพ่ายแพ้ ใน เวียดนามเหนือ กองทัพถูกทำลายย่อยยับนายพลถูกจับถึง8คนที่เดียนเบียนฟู อำนาจอิทธิพลของฝรั่งเศสในเวียดนามเนี่ยก็ถดถอยลงไปต้องยอมตัดส่วนที่เป็นเวียดนามตอนเหนือ แล้วตัวเองก็ถอยลงมาอยู่ทางด้านเวียดนามใต้ ตกลงก็มีการแบ่งประเทศเวียดนามออกเป็นสองส่วน โดยใช้เส้นขนานที่ 17 เป็นเส้นแบ่ง สหรัฐอเมริกาเห็นชัดเจนว่าฝรั่งเศสเอาไม่อยู่แน่นอน เพราะว่าผู้คนในเวียดนามก็เกลียดชังพวกล่าอาณานิคมเต็มที และเขาก็มีความคิดที่จะรวมเวียดนามทั้งสองส่วนเข้ามาเป็นประเทศเดียวกัน เวียดนามเหนือนั้นน่ะ ได้รับการสนับสนุนจากสหภาพโซเวียตและจีน ก็นำระบอบลัทธิคอมมิวนิสต์มาใช้ นี่ก็คือเหตุผลสำคัญที่ทำให้อเมริกาเข้ามาแทรกแซง และขณะนั้นพันธมิตรใกล้ชิดของสหรัฐอเมริกาก็คือราชอาณาจักรไทย ซึ่งก็เป็น สถานการณ์ร่วมสมัยในขณะนั้น หลังสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ย การที่ไทยไม่ถูกทำลาย ไม่ถูกยุบกองทัพ ไม่ถูกปรับค่าปฏิกรรมสงคราม ตามที่อังกฤษ มันเรียกร้องบังคับ อังกฤษเป็นหนึ่งในชาติสัมพันธมิตรที่ต่อสู้กับฝ่ายอักษะ แต่อเมริกาคัดค้าน เพราะว่า เหตุผลอันนี้เอง อเมริกาก็ต้องการให้ไทยเนี่ยเป็นฐานในการต่อต้านลัทธิคอมมิวนิสต์ ก็พยายามคัดค้านและในที่สุดอังกฤษก็ไม่มีน้ำยา ไทยจึงได้รับเป็นเอกราชมาจนทุกวันนี้ไม่ได้ถูกยุบกองทัพ ไม่ได้ถูกปกครองโดยกองทัพสัมพันธมิตร เหมือนอย่างที่ญี่ปุ่นถูกกระทำ ดังนั้น รัฐบาลไทยก็ต้องพึ่งพิงโดยปริยายสหรัฐอเมริกาก็มาตั้งฐานทัพอยู่หลายแห่งในประเทศไทย โดยเฉพาะอย่างยิ่งฐานทัพอากาศ เนื่องจากใช้ ประเทศไทยเนี่ยเป็นฐานในการไปโจมตีเวียดนามเหนือ เครื่องบินทิ้งระเบิดขนาดหนัก 8 เครื่องยนต์ B-52 ก็มีฐานใหญ่อยู่ที่อู่ตะเภา การไปโจมตีเวียดนามเหนือจะบินไปแต่เฉพาะเครื่องบินทิ้งระเบิดก็ไม่ได้ เพราะว่าระบบต่อต้านภัยทางอากาศของเวียดนามเหนือเนี่ยในช่วงเวลานั้นเรียกว่าหนาแน่นและมีประสิทธิภาพที่สุดในโลก โดยรับการสนับสนุนจากสหภาพโซเวียต เป็นหลักและก็จีนรองลงมา ดังนั้นก็จะต้องมีเครื่องบินคุ้มกัน เครื่องบินคุ้มกันในขณะนั้นใช้เครื่องบิน ไอพ่น F-105 มีฉายาว่า Thunderbird เครื่องบินไอพ่นคุ้มกันเครื่องบินทิ้งระเบิดเป็นเครื่องบินขนาดเล็ก ดังนั้นเขาจะขึ้นพร้อมกันที่ฐานเดียวกันที่อู่ตะเภาเนี่ย ก็เป็นไปไม่ได้เพราะว่าเดินทางไกลมาก ฐานเครื่องบินคุ้มกัน F-105 ก็จึงอยู่ตามแนวชายแดนทั้งอุบลแล้วก็ที่อุดรธานี ที่อุบลนั้นปัจจุบันก็เป็นที่ตั้งของกองบิน 21 นี่แหละครับ เป็นฐานของเครื่องบิน F-105 พอเครื่องบิน B-52 ขึ้นจากอู่ตะเภา F-105 ก็เตรียมขึ้นจากอุบลแล้วก็ไปมีจุดนัดพบ ที่บริเวณประเทศลาวก่อนถึงพรมแดนเวียดนามเหนือ แล้วก็สนธิกำลังกันเข้าไปทำลายกรุงฮานอย ดังนั้นในช่วงเวลานั้นสายลับของเวียดนามเต็มเมืองไปหมด ทั้งอุบลทั้งอุดรทั้งนครพนมแม้แต่ในอู่ตะเภาเพราะว่าเขา มีส่วนสังเกตการ ตรวจการการขึ้นลงของเครื่องบินเพราะถ้าเครื่องบินขึ้นเมื่อไหร่ก็หมายถึงว่าประเทศของเขาต้องถูกทำลายแน่นอนเขาก็สามารถคำนวณเวลาได้เพราะว่าการเดินทางไปเวียดนามเหนือนั้นต้องใช้เส้นทางที่สั้นที่สุดนั่นคือเส้นทางตรงเนื่องจากว่าต้องการประหยัด เชื้อเพลิงให้มากที่สุดและสามารถอยู่เหนือที่หมายได้นานที่สุด ขากลับก็เช่นกันครับจากฮานอย เครื่องบินคุ้มกันก็คุ้มกัน B-52 มาจนถึง ชายแดนประเทศลาว ต่างฝ่ายต่างก็แยกไป B-52 ก็มุ่งมาลงที่อู่ตะเภา F-105 ก็ไปลงที่ ฐานบินอุบลราชธานี สายลับ ของเวียดนามที่เกาะติดอยู่ในเวลานั้นก็ทำการตรวจการตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนเครื่องบินสอดแนม ที่เรียกว่า SR-71 ก็ขึ้นที่อุดรก็เช่นเดียวกันครับ SR-71 นี่ก็ต้องขึ้นกลางคืน เขามีฉายาว่า Blackbird ทาสีดำสนิทแล้วก็บินในระยะสูงมาก ในขณะที่ ขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานทุกชนิดไม่สามารถจะยิงถึง การขึ้นบินก็จะขึ้นตอนตีหนึ่งตีสองเปลี่ยนเวลากันไปเรื่อยๆแต่ยังไงก็ตามไม่พ้นสายตาของสายลับเวียดนามเพราะว่าเขาจัดเวรกันตลอด 24 ชั่วโมง การที่เครื่องบินสหรัฐอเมริกาบินขึ้นจากฐานบินนี่คือสิ่งบอกเหตุครับ เป็นดัชนีชี้วัดว่าประเทศเวียดนามจะต้องโดนแล้วคืนนี้ เป้าหมายใดก็แล้วแต่ระบบป้องกันภัยทางอากาศของเขาจะไปตรวจการจับแล้วก็วัดเส้นทางการบินอาจจะไปเมืองท่าไฮฟองอาจจะไปเมืองหลวงฮานอยเขาสามารถจะตรวจการได้สบายเพราะว่าอย่างที่บอกแล้วว่าเครื่องบินต้องบินเป็นเส้นตรง เนื่องจากระยะทางไกลมาก มันจะบินอ้อมไปอ้อมมาเพื่อหลอกล่อให้หลงทิศทางเนี่ยไม่ได้ เชื้อเพลิงก็มีจำกัด ดังนั้น การเข้าไปโจมตีเวียดนามทุกครั้งจะต้องถูกต่อต้านอย่างหนักแล้วก็สหรัฐอเมริกาก็สูญเสียไปมากมายครับทั้งเครื่องบินทิ้งระเบิดMi-52ทั้งเครื่องบินคุ้มกัน F-105 ผมก็มีเรื่องที่ ทั้งประสบเองแล้วก็ได้ยินมามากมายเพราะว่าไปทำงานอยู่ที่อุบลราชธานีหลายครั้ง มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับนักบินเกี่ยวกับความผูกพันระหว่างนักบินกับสุนัขของเขา แล้วก็ประสบเกี่ยวกับเรื่องเหตุการณ์ ที่มันแปลกประหลาดในฐานบินอุบลราชธานีณจุดที่เคยเป็นที่พักของนักบินสหรัฐอเมริกา การที่ เวียดนามวาง จุดตรวจการเอาไว้ในประเทศไทยแล้วก็ทิ้งสายลับไว้มากมาย มันก็คือการเก็บสิ่งบอกเหตุต่างๆเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมีกรณีอีกเรื่องหนึ่งนะครับในขณะที่มีสงครามต่อต้านคอมมิวนิสต์คือพวกพรรคคอมมิวนิสต์แห่งประเทศไทยได้ตั้งกองทัพปลดแอกประชาชนแห่งประเทศไทยและทำการใช้กำลังขึ้นมาต่อสู้กับรัฐบาลไทยในเดือนสิงหาคม 2508 เป็นครั้งแรกแล้วก็การสู้รบก็ยืดเยื้อมาจนถึง ปี 2525 ก็ยุติลงไป การที่เจ้าหน้าที่กองทัพฝ่ายทหารต่างๆเนี่ยตั้งฐานอยู่ในพื้นที่ต่างๆในสมัยนั้นพื้นที่ที่รบกันนองเลือดมากก็ที่สมรภูมิทุ่งช้าง ที่สุราษฎร์ธานีก็มี ที่ บริเวณ จังหวัดทางภาคเหนือ มีหลายที่มั่น ครั้งหนึ่งมีการเตรียมการปฏิบัติการขนาดใหญ่ แน่ละครับ พวกคอมมิวนิสต์ ก็มีสายลับอยู่ในตลาดเนื่องจากว่าทหารจำนวนมากมายเนี่ยถ้าอยู่ในที่ตั้งเขาก็จะต้องมีการมาจ่ายตลาดโดยฝ่ายพลาธิการซื้ออาหารสดจากตลาดไป เป็นเรื่องปกติประจำทุกวันเพราะเราก็ไม่มีถึงขนาดตู้เย็นขนาดใหญ่ที่จะเก็บตุนอาหารไม่ได้หลายๆวันมันเป็นไปไม่ได้เพราะว่ากำลังพลเยอะ แต่วันใดก็ตามที่มียุทธการเตรียมการเข้ากวาดล้าง การปฏิบัติการยุทธระยะยาวเนี่ยก็จำเป็นจะต้องสต็อกทั้งเรื่อง กระสุน อาวุธ น้ำมันเสบียงอาหารต่างๆเพื่อให้ติดตัวทหารไปได้นานที่สุด ฝ่ายคอมมิวนิสต์ก็มีสายลับอยู่ที่ตลาดอย่างที่ผมบอกแล้ว การจ่ายตลาดทุกวันเนี่ยเขาจะรู้ปริมาณ แต่ละวันจะซื้อหมูกี่กิโลซื้อผักกี่กิโลแต่ถ้าช่วงใดจะมีปฏิบัติการขนาดใหญ่ ถ้าหากคนปกติก็ทราบดีว่าจะต้องมีการเตรียมตุนอาหารมากเป็นพิเศษคือการที่ไปจ่ายตลาด ในเรื่อง จัดหาเสบียงอาหารเนี่ยก็จะต้องเพิ่มปริมาณนี่เป็นสิ่งบอกเหตุที่ทำให้ฝ่ายคอมมิวนิสต์นะมันรู้ดีว่าจะมีการเคลื่อนไหวแล้ว ดังนั้นเพื่อไม่ให้ข้าศึกสามารถจับสิ่งบอกเหตุนี้ได้ ฝ่ายพลาก็ไปจ่ายตลาดตามปกติไม่ได้มีการสะสมอาหารสดแต่อย่างใดแต่ก็เตรียมเสบียงสนามเอาไว้ เพื่อชดเชยทดแทน เพราะว่าต้องใช้เสบียงจำนวนมากในการปฏิบัติการหลายวัน นี่ก็คือการกลบเกลื่อนร่องรอยไม่ให้ข้าศึกเนี่ยสามารถจะจับสิ่งบอกเหตุต่างๆได้ว่ามีการเตรียมการปฏิบัติการขนาดใหญ่ ตรงกันข้ามจากหลักการนี้นะครับถ้าเราทุกคนเนี่ย มีหลักในการพิจารณาในการเก็บข้อมูลเล็กๆน้อยๆ ทางภาษาการข่าวและเรียกชิ้นส่วน Trait TRAITS หมายถึงชิ้นเล็กๆน้อยๆเอามาปฏิปต่อกันเข้าเราสามารถประเมินได้ว่ากรณีนั้นๆน่ะ ความจริงมันคืออย่างไร สิ่งที่พูดอย่างหนึ่ง แต่ความจริงไม่ใช่ เห็นได้ชัดเจนครับในหลายๆเรื่องปัจจุบันนี้เรามีนักการเมืองที่โกหกมดเท็จตลอดเวลา โกหกโดยที่ปราศจากความละอายใจ แต่เราสามารถจะจับโกหกมันได้ทุกครั้งเพราะเรามีหลักการเรานำกฎหมายมาจับเอาหลักความเป็นจริงมาจับเอาขีดความสามารถของไอ้กังฉินทั้งหลายมาจับเราจะรู้ได้เลยว่า สิ่งที่มันพูดนั้นน่ะมันเป็นไปได้ หรือไม่สามารถเชื่อถือมันได้หรือไม่ ก็เห็นได้ชัดเจนปัจจุบันเรื่องเงินลมเงินแล้ง มันเป็นไปไม่ได้เพราะว่า มันเกิดขึ้นจากเจตนาทุจริต เจตนาฉ้อฉล ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างบริสุทธิ์ใจ ดังนั้นเมื่อริเริ่มขึ้นมาก็ไปกระทบกับกฎหมายฉบับนู้นชิ่งไปถึงกฎหมายฉบับนี้ไปถึงภาวะเศรษฐกิจของประเทศไปถึงระบบการเงินการคลังไปถึงคณะกรรมการนโยบายการเงินการคลังไปถึงนโยบายในการรักษาเสถียรภาพของธนาคารชาติที่มีต่อค่าเงินบาทไปถึงพระราชบัญญัติเงินตรา มากมายก่ายกองครับผู้ที่มีความรู้ทุกคนจะรู้ว่า โครงการนี้เป็นโครงการโกหกโครงการฉ้อฉลแต่ว่าทำไมคนร้ายคนชั่วมันไม่สำนึกเพราะจิตใจของคนร้ายเนี่ยระบบเหตุผลของมันไม่เหมือนกับคนทั่วๆไปครับเหตุผลที่มันคิดว่า ฟังขึ้น มีเหตุมีผลชัดเจนแล้วเนี่ยแต่คนทั่วไปเห็นชัดเจนเลยว่า กะล่อน นี่แหละครับคือสิ่งบอกเหตุ วิธีคิดอย่างนี้ เราเรียกว่าวิธีคิดแบบ deductive deductive หมายถึงว่าเรานำทฤษฎี ใหญ่ๆมาจับเป็นตัวตั้งเสียก่อนและเอาทฤษฎีนั้นไปวิเคราะห์กับสถานการณ์นั้นๆหรือบุคคลนั้นๆเช่น หลายคนก็หลงผิดคิดว่าคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่นับถือพุทธศาสนา ก็ได้ยินการหลอกลวงอย่างนี้มาเป็นเวลาเนิ่นนานแล้ว แล้วก็ประกอบกับไปไหนก็จะเห็นวัดวัดในเมืองไทยมีหลายหมื่นวัด มีพระจำนวนประมาณ 200,000 กว่ารูปโอ้โหนี่มีพระเยอะก็แสดงว่าคนไทยนับถือพุทธสิ อันนี้เป็นความคิดตื้นๆของผู้ที่ไม่มี KPI แต่ถ้าเรานำหลักการทฤษฎีไปจับ การนับถือพุทธศาสนาคืออะไร คืออะไรครับ แล้วต้องสร้าง KPI ขึ้นมา เช่น ชาวพุทธจะต้อง ยึดมั่นในศีลในธรรม ต่ำสุดต้องคือเบญจศีล เมื่อมีเบญจศีลก็ต้องมีเบญจธรรม แล้วคนทั่วๆไปเป็นอย่างนี้หรือเปล่า การพูดจา ส่อเสียด โกหกมดเท็จ พูดจาเพ้อเจ้อ ทำกันโดยทั่วไปในสังคมไทย แม้เป็นพระภิกษุอยู่ในผ้าเหลือง วันๆก็ออกมาพร่ำเรื่องการเมือง วิพากษ์วิจารณ์เรื่องยกดัมเบล เรื่องนู้นเรื่องนี้ บ้าบอคอแตกกันเป็นการใหญ่ แค่ KPI ตื้นๆแค่นี้ก็รู้แล้วว่า ภิกษุที่มาพูดเรื่องนั้น ไม่ใช่ผู้ที่ศรัทธาและนับถือพุทธศาสนา เพราะว่าการพูดจาเพ้อเจ้อ เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงห้าม แม้แต่จะพูดเรื่องข้าว เรื่องน้ำ เรื่องสะพาน เรื่องพระราชา เรื่องมหาอมาตย์ เรื่องการบ้านการเมือง สิ่งเหล่านี้พระพุทธองค์ทรงห้ามทั้งสิ้น ท่านใช้ คำว่าติลัจฉานกถา คือคำพูดที่ไร้สาระไม่มีประโยชน์ คำพูดที่มีประโยชน์ที่พระพุทธองค์ทรงส่งเสริมให้ภิกษุทั้งหลายได้พูดจากัน คือการเสวนาธรรม การพูดจากับฆราวาสก็คือการชี้ ข้อเท็จข้อจริงให้ฆราวาสทั่วไปได้เห็นอย่างชัดเจนเพื่อนำไปสู่การบรรลุเป็นอริยสงฆ์ในอนาคตอันยาวนาน สิ่งเหล่านี้ส่งเสริมให้พูด แต่เรื่องไร้สาระ เรื่อง นักการเมือง เรื่องพรรคการเมือง เรื่องนู้นเรื่องนี้ สิ่งเหล่านี้เราเห็นชัดเจนว่าภิกษุที่พูดเรื่องนี้เป็นผู้ที่ไร้ ศรัทธาในพุทธศาสนานี่คือ KPI คนส่วนใหญ่ไม่รู้หรอกครับ ต้องรู้จักคิดและศึกษาจริงๆ ถ้าหากผู้คนมันยึดมั่นในพุทธศาสนา ย่อมไม่เข้าใกล้อบายมุขหก อบายมุขหกประกอบด้วย 1. การดื่มสุราเครื่องดองของเมา 2. การดูการละเล่น 3. การเที่ยวกลางคืน 4. การเล่นการพนัน 5. เกียจคร้าน 6. คบคนพาลเป็นมิตร ท่านเอา6ข้อนี้ไปจับกับใครก็ได้ที่ท่านคิดว่าจะประเมินเขาว่าเขานับถือพุทธหรือเปล่า ท่านก็สามารถแยกได้เลย การคบคนพาลเป็นมิตรก็รวมไปถึงการไปรวมสุมหัวอยู่ในพรรคการเมืองชั่ว เช่นพรรคไอ้ตีพรรคไอ้ทักกี้ พวกนี้เป็นพรรคชั่ว เป็นแหล่งรวมของคนสารเลวทั้งนั้น ใครที่ไปเกี่ยวข้องกับพรรคนี้เป็นคนชั่ว เพราะว่าคนดีจะไม่เสวนากับคนชั่ว ใครที่ไปรดน้ำไอ้กังฉิน ไปขอพรของมัน คนพวกนั้นเป็นคนชั่ว เพราะศรัทธาคนชั่ว ขอพรจากคนชั่ว แล้วแค่นี้เองครับเราไม่จำเป็นจะต้องไปใกล้ชิดเขา เราเพียงแต่ว่าดูว่าเขาคบใคร เขาทำอย่างไรและเอาหลักมาตรฐานทฤษฎีแกนใหญ่ๆไปจับ แกนใหญ่ๆก็ได้มาจากสองพระองค์เท่านั้นพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 และ พระพุทธองค์ แค่นี้เองครับง่ายมากแต่คนส่วนใหญ่ไม่รู้เลยเพราะเขาไม่รู้จักวิธีคิดแบบ deductive ก็คือการนำทฤษฎีมาเป็นหลักก่อน คนดีจะต้องทำยังไงยังไง 1 2 3 4 5 และเอาบุคคลคนนั้นที่เราพิจารณาประเมินเขานั้นมาจับดูว่าเขาเข้าเกณฑ์นี้หรือเปล่า ผมทำอนุกรมชุดไอ้โย่งแห่งประเทศสารขันไอ้โย่งเป็นตัวนิทานไม่มีตัวจริงแต่ลักษณะการเป็นผู้นำของไอ้โย่งสามารถเอาหลักใหญ่ๆมาจับได้อย่างน้อย4ประการด้วยกันว่ามันมี authority มันมี power มี charisma แล้วก็มี attraction หรือเปล่าถ้า มีสิ่งพวกนี้ก็ถือว่าเป็นผู้นำที่มีผู้เคารพยกย่องถ้าไม่มีก็ไม่ใช่แล้วก็ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยลงไปตามหลักสัพปุริสธรรม7ว่าคนคนนั้นน่ะรู้ไหมว่าองค์ประกอบ ที่จะพิจารณาความจริงนั้นคืออะไรเขารู้เหตุไหมรู้เหตุรู้ผล รู้ตนรู้การรู้ประมาณรู้บุคคลรู้ชุมชนนี่คือสัพปุริสธรรม7เป็นธรรมะของผู้ที่เป็นผู้นำเป็น สัพพบุรุษ ถ้าไม่มีก็ไม่ใช่ นี่คือ KPI ทั้งนั้นครับ KPI เนี่ยที่จริงแล้วเนี่ยเราไม่ต้องมาออกแบบใหม่หรอกครับเพราะว่ามีสำเร็จรูปอยู่แล้ว โดย องค์ธรรมของ พระพุทธองค์และพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านทรงชี้สิ่งใดไว้ทุกอย่างเป็นไปตามนั้นท่านบอกว่าในสังคมนั้นมีทั้งคนดีและไม่ดีไม่มีใครสามารถทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้เพียงแต่ว่าต้องส่งเสริมคนดีให้มีอำนาจและ ต้องไม่ให้คนไม่ดีนั้นขึ้นมามีอำนาจได้มิฉะนั้นประเทศชาติก็จะประสบภัยพิบัติเราเจอเหตุการณ์นั้นอยู่ในขณะนี้ไงครับ มีอะไรผิดไปจากพระราชดำรัสบ้างหรือไม่ ปัจจุบันเมืองไทยคนไม่ดีมีอำนาจคนเลวร้ายเริงร่า เพราะประเทศชาติก็แทบจะพินาศล่มสลาย อนาคตมืดมนอนธการเราเห็นชัดเจนอยู่แล้ว นี่คือ KPI ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ท่านทรงชี้เอาไว้แล้วทุกสิ่งในโลกนี้มีทฤษฎี มีคนศึกษามาก่อนแล้วทั้งสิ้น เพียงแต่ว่ารู้จักหรือเปล่าและเมื่อรู้จักสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้หรือไม่ทำเป็นหรือไม่เท่านั้นการที่จะประยุกต์ใช้ได้และทำได้เป็น ก็ต้องอยู่ที่การฝึกทักษะไม่มีใครสามารถจะทำเก่งได้วิเคราะห์เก่งได้ โดยที่ไม่เคยทำการฝึกมาก่อนแค่รับฟังอย่างเดียวก็รู้เรื่องหมดแล้วนั่นเป็นความคิดของคนโง่และก็ไม่มีความลึกซึ้ง ดังนั้น พระองค์ทรงตรัสว่า ทุกสิ่งจะต้องมี ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสาเรียกว่าอิทธิบาทสี่คือปัจจัยแห่งความสำเร็จ สิ่งเหล่านี้คนไทยไม่รู้จัก เด็กที่เรียนในมหาลัยป.ตรี ป.โท ป.เอกไม่ได้รู้เรื่องอะไรพวกนี้เลยก็เรียนกันไปอย่างแกนๆคุณภาพการศึกษาไทยก็ต่ำลงต่ำลงเพราะว่าแรงจูงใจในการเรียนไม่ได้เกิดจากฉันทะ แต่เกิดจากความ โลภะ ต้องการวุฒิต้องการไปหลอกผู้คนว่าฉันมีความรู้แต่ที่จริงไม่มี นึกว่าได้กระดาษใบปริญญาใบเดียวแล้วผู้คนเขาจะเชื่อถือสมัยก่อนเขาเชื่อเพราะความรู้ กับใบปริญญามันคู่ควรกัน ถ้าไม่มีความรู้จะไม่ได้ปริญญา ถ้าได้ปริญญาแสดงว่ามีความรู้เมื่อ30ปีก่อนขึ้นไปเป็นอย่างนี้แต่ปัจจุบันไม่ใช่ การได้ปริญญาก็ได้ไปการได้ปริญญาไม่แปลว่าได้ความรู้หรือมีความรู้ คนที่มีความรู้ก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องได้ปริญญา มันไม่เหมือนกับอดีตแล้วครับอย่าหลงยึดแต่สิ่งเก่าๆ เราต้องเข้าใจสภาพการ แวดล้อมที่เปลี่ยนไปในปัจจุบันนี้และทุกคนก็จะไม่หลงผิด ที่สำคัญวันนี้ต้องการชี้ก็คือว่า เลือกสิ่งบอกเหตุให้ได้ และใช้สิ่งบอกเหตุนั้นเป็นมาตรประเมินเหตุการณ์หรือบุคคลใดๆก็ตามที่เราต้องการจะแยกแยะดีชั่ว ถูกหรือผิด ทุกเรื่องมีมาตรฐานหมด แค่รู้จักมาตรฐานเหล่านั้น ก็สามารถเอาตัวรอดได้แล้วครับ ผมพลตรีดร.อนุชาติ บุนนาคก็จบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ